สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตวิธีการรวม partition ของ hard disk ภายในคอมพิวเตอร์ และ external hard disk โดยในคลิปผมจะสาธิตบน Windows 7 ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปที่ My Computer คลิกขวา เลือกเมนู Manage จากนั้นจะมีหน้าต่างแสดงขึ้น ให้เพื่อนๆคลิกคำว่า Disk Management เราก็จะเจอกับตัวจัดการ Drive นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกหน้า ในคลิปตัวอย่าง ผมต้องการจะรวม Drive F เข้ากับ Drive E พื้นที่ใน Drive F ของผมตอนนี้มีประมาณ 254 กิกะไบต์ ถ้าผมรวมเข้ากับ Drive E แล้ว ผมจะมีพื้นที่ทั้งหมดภายใน Drive E ประมาณเกือบ 500 กิก ข้อแนะนำก่อนที่เราจะรวม partition เราควรนำข้อมูลใน Drive ที่เราต้องการรวมออกให้หมดก่อน ซึ่งตัวอย่างในคลิปก็คือ Drive F ขั้นตอนของการรวม partition ให้เราคลิกขวาบน Drive ที่เราต้องการรวม partition แล้วเลือกคำสั่ง delete volume แล้วกด yes ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า Drive F ได้หายไป ส่วนในหน้าต่าง Computer Management ตัว Drive F ตัวแถบด้านบนจะกลายเป็นสีดำ แล้วก็มีคำว่า unallocate จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ Drive E คลิกขวาบน Drive E แล้วเลือกคำสั่ง Extend Volume จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นให้กด Next จะเข้ามาสู่ในหน้า Select Disk ในหน้านี้ระบบจะคำนวณทุกอย่างเองโดยอัตโนมัติ ให้เราคลิกคำว่า Next แล้วกด Finish ในหน้าสุดท้าย รอสักครู่สังเกตที่ตัว Drive E นะครับ จะมีคำว่า Healthy Primary เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ลองมาดูเนื้อที่ใน Drive E นะครับ จะพบว่าตอนนี้มีเนื้อที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่เกือบเกือบ 500 กิกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลองทำใน Windows 8.1 หรือว่า Windows 10 ขั้นตอนการทำจะเหมือนหรือว่าไม่เหมือนยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ